ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพานทอง ขอสรุปผลการดำเนินงานสกรตำบล ห้า ดี พรีเมียม การส่งเสริมสนับสนุนจากภาคีเครือข่าย Good Partnership ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมสนับสนุนในการดำเนินงานและกิจกรรมของศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอพานทองไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการส่งเสริมงบประมาณหรือสนับสนุนให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆในช่วงเดือนที่ผ่านมาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพานทองได้รับการสนับสนุนในการจัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมงานการศึกษาขั้นพื้นฐานโครงการสร้างจิตสำนึกที่ดีใส่ใจความปลอดภัยห่างไกลยาเสพติดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพานทองภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายวินัยคุ้มครองนายกองค์การบริหารตำบลบ้านเก่าประธานสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพานทองเป็นประธานในพิธีเปิด โดยมีกิจกรรมการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้นักศึกษาในพิธีการไหว้ครู และได้รับการสนับสนุนวิทยากรเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอพานทองในการบรรยายให้ความรู้เรื่องการขับขี่ปลอดภัยและการป้องกันปัญหาของยาเสพติด กิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยนายวินัยคุ้มครองนายกองค์การบริหารตำบลบ้านเก่าเป็นผู้ผลักดันให้ความช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกในเรื่องต่างๆในการเขียนแบบปรสี่และปรห้าโดยไม่คิดมูลค่าในการขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนไฟฟ้าบางปะกง และได้รับความอนุเคราะห์ส่งบุคลากรมาดูสถานที่ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพานทองและห้องสมุดประชาชนอำเภอพานทอง เพื่อจะนำมาประมาณการและเขียนแบบปรสี่และปรห้า โดยมีคณะกรรมการกองทุนไฟฟ้าบางปะกงตรวจสอบโครงการให้ก่อนเบื้องต้นและนำส่งโครงการรออนุมัติในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไป ทั้งนี้ขอบคุณคณะกรรมการจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดชลบุรีที่ได้มาประเมินห้องเรียนคุณภาพสกรตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียมของตำบลหนองกะขะ ตำบลบางนาง ตำบลหนองหง ตำบลหนองตำลึง ที่ให้คำปรึกษา และข้อเสนอแนะในการปรับปรุงพัฒนาสกรตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม จึงขอจบการนำเสนอแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ